อุดร110แชมเปี้ยนชิพ 2021-22 เหลือป่าราชานครปฐมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอุดรธานี FC
เกมนัดที่ 5 ของฤดูกาลนะครับเป็นคู่แรกในวันอาทิตย์ครับระหว่างทางด้านนครปฐมยูไนเต็ดเจอกับทางด้านอุดรธานี FC ครับ มาในระบบ 4-3-3 หรือ 4-1-4-1 นะครับก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะครับจากเกมที่ชนะเมืองกาญยูไนเต็ด 3-1 ครับ เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูนะครับเป็นเกียรติศักดิ์ชาวดอนครับแนวรับ 4 คนประกอบไปด้วย Kittiphong Buathong นะครับวรุษวงดียืนคู่
ก็รวมพลังกันอยู่นะครับสำหรับอุดรธานี FC ครับ เอาละครับเกมการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นครับเจ้าบ้านนครปฐมยูไนเต็ดในครึ่งเวลาแรกครับจะบุกจากซ้ายไปขวาในเสื้อสีน้ำเงินนะครับ อนุกร จะแตะต่อให้กับกิติพงศ์โดนเสียบจังหวะนี้ได้ฟาวล์ครับ เป็นอนุกรสังรำนะครับที่เข้าสกัดลูกนี้ เป็นนักเตะที่เข้าบอลหนักอยู่แล้วครับก่อนกระโดดเข้ามาจังหวะนี้ครับ แหม เสียฟาวล์ไปครับ ได้เปิดขึ้นมาเอาหม่งเลยจังหวะนี้ตรงตัว ก็ต้องตั้งรับกันต่อไปครับ กิติพงศ์ประกิต ถ่ายออกมาให้กิติพงศ์เติมขึ้นมากิติพงศ์เปิดเลยเอาครับกิติพงศ์เติมขึ้นมาสูง คนยกมาจะให้กับเคนโซครับโดนโมงสกัดทิ้งออกข้างไปครับ แชมเปี้ยนชิพ ในครึ่งเวลาหลังกันต่อนะครับเกมที่เรากำลังรับชมอยู่นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างนครปฐมยูไนเต็ดกับอุดรธานี
4
ไหลออกมาด้านข้างครับกิติพงศ์ เล่นกับ บอลลอยโด่งอยู่นะครับคาปิโซด้าพยายามจะมง เอาครับแม่นครปฐม
ผม
ทางครับโอ้โหก็น่าจะเป็น action สุดท้ายในเกมนี้ครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับนครปฐมยูไนเต็ดกับอุดรธานี FC ก็เสมอกันไป2-2ครับ